สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ถักหมวกกันต่อ สำหรับแพทเทิร์นนี้จะมีทั้งหมด สี่ ขนาดค่ะ แต่เราจะขอแบ่งออกเป็น สอง อี พี นะคะ โดย อี พี แรกจะเป็นสำหรับไซส์เด็ก อี พี ที่สองจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่ ในส่วนของปีกหมวกนะคะ เราจะสาธิตทั้งสองแบบเลยก็คือ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบที่สอง โดยที่แบบที่หนึ่งจะอยู่ใน อี พี หนึ่ง แบบที่สองนะคะ ก็จะอยู่ใน อี พี สอง ค่ะ สำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไซส์สำหรับเด็กค่ะ สำหรับใบบนนี้จะเป็นเด็กประมาณ แปด เดือนถึง สอง ปีนะคะ แล้วก็ใบที่สองค่ะ จะเป็นไซส์สำหรับเด็ก สามถึงห้า ขวบนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เข็มโครเชต์นะคะ ก็จะเป็นขนาด ห้า มิลลิเมตรนะคะ ไหมพรมที่ใช้จะมีสองแบบ แบบนี้ก็คือไหมอะคริลิกนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ ห้าถึงหก มิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไหมคอตตอนนะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าถึงหก มิลลิเมตรค่ะ เข็มที่ใช้ขนาด ห้า มิลลิเมตรนะคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆนะคะ ทำเป็นเมจิกริงแบบนี้ก่อนค่ะ เกี่ยวไหมพรมนะคะ พันขึ้นมาแบบนี้ ให้ถักโซ่ไปนะคะ สองหลัก อันนี้ก็ได้สองแล้วนะคะ แถวที่หนึ่งเราจะถัก F ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือการถัก Double Crochet นะคะ อ่า พันหัวเข็มมันจะมีสามหลักแบบนี้ เราจะดึงลอดผ่านทีละ สองห่วง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงลอดผ่านทีละสองห่วง ถักไปทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ โดยที่ไม่นับรวมโซ่ โซ่สองหลักที่เราขึ้นตอนต้นเป็นเพียงแค่การขึ้นงานเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ดึงได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เมื่อครบ สิบสอง หลักทำการดึงค่ะ เพื่อเชื่อมปิดแถว เวลาที่เราเชื่อมนะคะ เราจะไม่แทงตรงโซ่ค่ะ ให้เราแทงไปที่ double crochet หลักแรกนะคะ หรือ F หลักแรกนั่นเองค่ะ ก็จะจบแถวที่หนึ่งแล้วนะคะ ทั้งหมดต้องได้ สิบสอง หลักค่ะ ต่อมานะคะ แถวที่สองจะถัก สิบสอง วี โดยการถักโซ่ขึ้นไปก่อนนะคะ สองหลักแบบนี้ พันหัวเข็มแล้วก็ถัก double crochet นะคะ V ในที่นี้หมายถึงการถัก F สองครั้งในหลักเดียวกัน ตรงนี้เราถักไปแล้วหนึ่งครั้ง เราจะทำการถักอีกหนึ่งครั้ง ค่ะ ก็จะได้ V ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็หลักถัดมาให้เราถักเรียงไปเลยนะคะ เราก็จะได้ V ตัวที่สองค่ะ V ตัวที่สาม สี่ V ตัวที่ห้า V ตัวที่หก V ตัวที่เจ็ด V ตัวที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก V ครบทั้งหมด สิบสอง ตัวแล้วนะคะ อ่ะ สิบสอง V แล้วก็ทำการเชื่อมนะคะใน Double Crochet หลักแรกค่ะ แล้วก็จบนะคะ แถวที่สอง ถ้าเพื่อนๆลองนับนะคะ จะต้องได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ แถวที่สามนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไปก่อนสองหลักค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักถัก F นะคะ ในหลักแรก แล้วก็ถัก V ในหลักที่สอง V ก็คือการถัก F สองครั้งในหลักเดียวกัน เราจะถักแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะแถวที่สามนะคะ ถ้าเรานับดูจะต้องได้ทั้งหมด สามสิบหก หลักไม่รวมโซ่นะคะ แถวที่สี่นะคะ ถักโซ่ไปสองหลัก ถัก F สองหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก V หลักนี้นะคะ แล้วก็ถัก F สองหลัก สลับกับ V หนึ่งหลัก ค่ะ ก็จะถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จบแถวที่สี่ ถ้าเรานับแล้วนะคะ จะต้องได้ สี่สิบแปด หลักค่ะ เพื่อนๆคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นกันนิดนึง สังเกตนะคะ แถวที่ห้าเราจะถักไป เจ็ด F แล้วก็ถัก V ทั้งหมด หก เซตนะคะ แต่ในแถวที่สี่เนี่ยมันจะเป็น สิบสอง เซต อ่า เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมแถวที่ห้าไม่ถักเป็น สาม F แล้วก็ V อ่า ถ้าถักเป็น สาม F แล้วก็ V นะคะ แพทเทิร์นที่ได้มันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งไปเลยค่ะ คือมันจะเป็นไซส์ใหญ่ อ่า ประมาณไซส์ M นะคะ อันนี้เราต้องการแบบไซส์เล็กนิดนึง ก็เลยจะเปลี่ยนเป็น เจ็ด F แล้วก็ V นะคะ แถวที่ห้านะคะ ถัก F นะคะ เจ็ดหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ถัก V หนึ่งหลัก เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมด หก เซต จะต้องได้ ห้าสิบสี่ หลัก แถวนี้จะเป็นการขยายครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะทำการถัก V นะคะ ในหลักสุดท้ายจบแถวที่ห้านะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ หลัก เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มโค้งลงมาแล้วนะ สำหรับไซส์ M นะคะ จะขออนุญาตใช้แพทเทิร์นในการอธิบาย ในส่วนของแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สี่นะคะ เราจะถักเหมือนไซส์ S แต่ว่าในแถวที่ห้านะคะ เราจะไม่เหมือนกัน ก็คือ อ่า ของไซส์ M นะคะ เราจะถักไป สาม F แล้วก็ V นะคะ ตรงแถวที่ห้าเนี่ยจะต้องได้ หกสิบ หลักค่ะ หลังจากนั้นจึงจะทำการถัก อ่า ในแถวที่หกถึงแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือถัก F วนลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วแถวที่สิบสองก็จะเป็นการถัก X นะคะ หรือ Single Crochet ค่ะจบแถวที่ห้าทำการวัดรัศมี ไซส์ S จะอยู่ที่ เจ็ด เซนติเมตร ไซส์ M นะคะ รัศมีจะอยู่ที่ แปด เซนติเมตร สำหรับแถวที่หกจนถึงแถวที่สิบนะคะ จะเป็นการถัก X วนรอบไปเรื่อยๆนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สำหรับไซส์ S นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ไซส์ M นะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก เซนติเมตร แต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้นะคะ ค่ะ พอความสูงได้แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ สิบเอ็ด เราจะทำการถัก X นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก หลักค่ะ หลังจากที่ถัก X ไป ยี่สิบหก หลัก เราจะทำการเพิ่ม หนึ่ง หลักนะคะ โดยการถัก V ยี่สิบหก X หนึ่ง V ถักแบบนี้นะคะ สอง เซตค่ะค่ะ เราก็ถัก X ครบ ยี่สิบหก หลักแล้วนะคะ หลักถัดมาค่ะ ถัก V ค่ะ V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะถัก X ยี่สิบหก หลักกับ V หนึ่ง หลักอีก หนึ่ง เซตนะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นในส่วนของ part ที่สาม ก็คือปีกหมวกนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้หลักสุดท้ายก็ลงที่การถัก V นะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมเพื่อปิดแถวค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นในส่วนของ part ที่สาม ปีกหมวกค่ะ อันดับแรกให้เราถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการถัก X ลงไปค่ะ ให้เรานับ หนึ่ง สอง เราจะข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ แทงลงในหลักที่สองตรงนี้ โดยการพันหัวเข็มค่ะ แทงลงไป แล้วก็ถัก double crochet นะคะ หรือถัก F ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะแล้วก็ทำการข้ามหนึ่งหลัก แทงลงไปในหลักที่สองตรงนี้ โดยการถัก X หรือ Single Crochet นั่นเองค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก แทงลงไปในหลักที่สองถักทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ค่ะก็หลักสุดท้ายนะคะ ถักไปห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ เราก็ถักจบแล้วนะ เราจะทำการเชื่อมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปก่อนสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก double crochet นะคะ แต่ว่าในส่วนของการขึ้นแถวครั้งแรกเนี่ย เราจะถักไปสามหลักก่อน รวมโซ่ด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมนะคะ ทำการถัก X นะคะ ใน หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ ถักควักธรรมดาค่ะ แล้วก็ถัก double crochet นะคะ ห้าครั้งอยู่ในตรงนี้ค่ะ ในหลักเดียวกัน แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง ยังเป็นการถักห้าครั้งอยู่นะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปในหลักที่สามตรงนี้นะคะ ถักควักธรรมดาค่ะ หรือถัก X อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพอถึงตรงนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ของเดิมมีอยู่แล้วสามหลัก เดี๋ยวเราจะถักไปอีกสองค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมนะคะ ตรงโซ่หลักที่สามตรงนี้เลยค่ะ ก็จะจบแถวที่สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราจะขึ้นแถวที่สาม แถวที่สามจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะของปีก ให้ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งหลัก ถัก X นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะถักไปหกครั้งในหลักเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็หลักที่สามนะคะ ถัก X ค่ะ ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะค่ะ เราก็จะทำการเชื่อมนะคะ เพื่อจบแถวค่ะ แทงเข้าไปตรงนี้นะคะ ดึงค่ะ เราก็จะทำการซ่อนปลายไหมพรมนะคะ เอาไว้ด้านในค่ะค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี หนึ่ง เรายังมี อี พี สอง ต่อนะคะ เป็นไซส์สำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ สำหรับ อี พี สอง นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนปีกหมวกค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นอีกลายค่ะ